ครับไปครับไปชมรถเกี่ยวข้าวต่อ ไปเกี่ยวข้าวแปลงต่อไปครับ เพราะว่าแปลงนี้ จะไม่มีน้ำครับ เอาขึ้นรถได้เจ๊ <laughs> รถต้องเหยียบเลยล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยน ตรงนั้นกันนะเนาะเดี๋ยวบ้านเบิด มันกินใส่ปลาไหลมันก็ไปเปลี่ยนเข้าไม้มันบ่ผ่านดอกขาดเบิดใส่น้อยๆก็ขาดเข้าซ้ำนี่ ไปอยู่ เห็นแล้วมันใส่กินอากลากอยู่ เรื่องเข้าขาดเบิด
ถอยถอย เตรียมตัวจะมีไหมหนู ครับใครจะไปติดต่อก็ไปได้เด้อครับ พอเจริญพัฒนานิว 2020 ของเฮียตุ้ยครับ ใครจะไปติดต่อไปเกี่ยวข้าวไปซื้อรถก็ไปครับ นู่นแหละครับอยู่ทาง อบต ตำบลพระธาตุนะครับ อยู่บ้านวังปากบุงครับติดถนนเชียงขวัญ ไปโพชัยครับ ไปติดต่อ ซื้อรถไปติดต่อเกี่ยวข้าวก็ได้ครับหรือจะ ไปติดต่อนายหน้าเขาก็ได้ครับ มีหมดครับ พอเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับเจรี ครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเอ้ย อย่างขี้เหร่ได้คนติดตาม10,000 10,000ก็ยังดีครับ ก็ดีใจแล้วครับ ก็ไม่หวังอะไรมากมายครับ พี่น้องดูแล้วมีความสุขผมก็มีความสุขด้วยครับ ครับคลิปที่แล้วลงไปก็ดูพอเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับ หรือป๋าไพโรจน์จัดหนัก คลิปนี้ก็มาดูของพอเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ